คลิปนี้นะคะก็จะมาสอนลูกค้านะคะ เชื่อมต่อเป็นโหมดหูฟังของ Baseus นะคะ รุ่น Bowie MW ศูนย์ สาม นะคะ อันนี้นะคะเขาก็จะมีคู่มือมาให้ค่ะ ให้ลูกค้านะคะ เปิดเป็นหน้าแรกเขาจะมี คิว อาร์ code ตรงนี้นะคะ แล้วก็สแกน คิว อาร์ code ได้เลยค่ะ
แต่เบอร์เบอร์นี้มันเหมือนเป็นเบอร์ไวรัสอะเชื่อปะล่ะ โทรมาแล้วมันแบบตัดสายทิ้งตัดสายทิ้ง บล็อกแม่งเลย
แล้วก็ดาวน์โหลดแอปนะคะ
บล็อก
เปิดแอปค่ะ
อืม
แล้วก็ทีนี้นะคะให้ลูกค้าค่ะกลับมาที่ตัวบลูทูธของเรานะคะ ให้ลูกค้าค่ะเชื่อมต่อหูฟังนะคะ ตัวหูฟังออกมา แล้วก็รอสักพักค่ะ
ตกลง
การเชื่อมต่อครั้งแรกนะคะ เขาจะใช้เวลาในการหาชื่อบลูทูธนิดนึงนะคะ
ไม่
อันนี้ก็ขึ้นมานะคะ เชื่อมต่อได้เลยค่ะ ทีนี้นะคะให้กลับมาที่แอปค่ะ แล้วก็ Add Drive นะคะ
ซื้อลงมาเอียง
แล้วก็เลื่อนหาหูฟังค่ะ อันนี้นะคะของเราก็จะเป็นรุ่นนี้นะ กดเลือกได้เลยค่ะ รุ่นอื่นๆนะคะ ก็สามารถใช้วิธีนี้ได้เหมือนกันค่ะ นี่แล้วก็กดเลือกนะคะ แอดเข้าไป
นี่แบบเคยเห็นไหม
แล้วก็ทีเนี้ยเขาก็จะมาอยู่ข้างหน้าของเราแล้วค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ด้านในเขาก็จะมีให้เลือกอีก ลูกค้าสามารถเลือกโหมดได้เลยค่ะ ว่าจะเป็นโหมดไหนนะคะ นี่เขาก็จะมีให้เลือกนะ อันนี้